ช่วงสุดท้ายอยู่กับพวกเรานะฮะ ก็ ทิ้งท้ายผลงานเพลง
ใช่
ซิงเกิล ของปายเป็นซิงเกิลแรก
ใช่ครับ
แต่ของนุกเป็นซิงเกิลล่าสุด
ใช่
เดี๋ยวคุณจัดก่อนเลยซิงเกิลแรกของคุณ
ได้ครับวันนี้ก็นำซิงเกิลแรกมาฝากพี่ๆทุกคนครับวันนี้นั่งมองดวงจันทร์แล้วก็อยากให้คิดถึงกันบ้างนะ ก็หนึ่งผลงานเพลงครับบนดวงจันทร์ซิงเกิลแรกของปายเอง มองบนท้องฟ้า คืนที่มีแสงดาวพร่างพราว มองบนดวงจันทร์ มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ ออกตามหา มาเนิ่นนาน อาจเพราะวันในโลกนี้
โลกนี้
ไม่
ไม่มี
มีคนที่เคียงข้างกัน หรือวันในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนทนใจในล้าสอหาแทบขาดใจ แต่ทำไมยังคงไม่เจอ อยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าจะอีกยาวนาน สักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝัน ไป ฟ้าอาจจะรู้ อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที
ฉันที
รอคอยอยู่อย่างนี้ เหงาเหลือเกินแทบทนไม่ไหว อาจเพราะว่าในโลกนี้ ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือว่าในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหม ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คนจนใจในลาสอหาจับขาดใจ แต่ทำไมยังคง ไม่เจอ อยู่ในโลกนี้มีหรือเปล่าจะอีกยาวนาน สักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป แต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้ถ้าเราเอาเอียร์ออกปุ๊บแล้วเราไม่ได้ยินอะไรเลยนะเมื่อกี้ โลโลโล
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรไม่ได้ยินดนตรีไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินจริง ก็นะครับ วันนี้เราสองคนก็ขอบคุณมากๆขอบคุณ พี่หนึ่งด้วย
ใช่พี่หนึ่งผู้จัดงาน
นะครับผม เป็นภาค2ก็แล้วกันเป็นแฟนมิทติ้งภาค2
ใช่ไม่ได้คอนเสิร์ต ใช่แล้วก็
ที่เด็ดกว่าเดิม
ใช่ที่เด็ดกว่าเดิมก็คือรอบนี้มีเสี่ยแปงเข้ามาด้วย
มีเสียแปงเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ใช่ในการ stream ไลฟ์สดใช่
พี่สิงห์พี่ <laughs> สิงห์พี่โอเกือบพี่สิงห์พี่ออน
พี่อ่อน
พี่สิงห์พี่โอด้วยที่มาให้กำลังใจ
ใช
น้องนะครับผมแล้วก็โอ้เยอะเลยหลายคนว่าจะเป็นพี่ป๊อปพี่อบเชยหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับ
่ ใช่ ใช่วันนี้คุณครูผมก็มาด้วย
ใช่แล้วก็พี่ๆฮีทฮอยที่เล่นดนตรีกับพวกเรา
ใช่วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไปไม่ได้เลย
ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
ก็คือพี่ๆ
PFC ทุกคน
ใช่ทั้งทางไลฟ์สดซูมแล้วก็มีทางไลฟ์สดธรรมดาแล้วก็มีแบบรายวันด้วย
ไลฟ์สดธรรมดา รายวันด้วยใช่
ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดไม่ใช่แค่นุกกับปายคือพี่ๆทั้งบ้านสิงห์เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่รักกัน
ใช่ ไม่ใช่แค่ฝากครั้งนี้นะ แฟนมิทติ้งต้องมีครั้งที่2ที่3ครั้งที่3ที่4แน่นอนผมเชื่อได้เลยว่าครั้งที่ตกเล่า ผมเชื่อได้เลยว่าครั้งที่3น่าจะมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็
อ๋อ ใช่มีอะไรที่พิเศษกว่านั้น
พิเศษกว่าเดิมแน่นอนผมบอกเลยนะครับผมก็
ใช่
อีกหนึ่งผลงานเพลงที่เอามา มอบแล้วก็นำเสนอกับพี่ๆน้องๆทุกคนครับขอบคุณ1แมลงขอบคุณ2ล้านวิวนะฮะที่มอบให้กับนุกนะครับผมผลงานเพลงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ ช่วยกันร้องนะพี่น้องทางบ้านถ้าร้องได้
ครับผม
เป็นผลงานเพลงให้กำลังใจนะ ตะเกียกตะกายทุรนทุรายสิเป็นสิตายถือเขาทิมห้องให้ฟูมฟายหอดบออยากอายหอดบอคือสนคนสิซา มือนี้ที่เสียน้ำตา หูอยู่ว่าแกย้อนเสียใจ ตราบดวงตะวันยังคงส่องแสงถึงสี่เบิดแห้งก็ต้องลุกมือนี้มันทุกมืออื่นอาจสุขลมแล้วต้องลุกขึ้นสู่ไหมใจยังคิดฮอดเขาหลายอยากห้องให้ก็บ่ได้ว่า ห้องให้มันสวงเจ็บให้มันจบจู เอาน้ำตาที่ไหล ล้างลบเขาออกจากใจ เหยียบมันใส่ดินอดีตที่คอยทำลายหัวใจความเจ็บปวดที่เขาทิ่มไว้ โดนไปมันสิหายเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ บอกทั้งนุกทั้งปาย และก็พี่ FC ทุกคนฮะ ตราบดวงตะวันยังคงส่องแสงถึงสี่เบิดแห้งก็ต้องลุกมือนี้มันทุกมืออื่นอาจสุขล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู่ไหมแต่ยังคิดฮอดเขาหลายอยากห้องให้ก็บ่ ได้ว่า ห้องให้มันสวงเจ็บให้มันจบจบเอาน้ำตาที่ไหล ล้างลบเขาออกจากใจ เหยียบมันใส่ดินอดีตที่คอยทำลายหัวใจความเจ็บปวดที่เขาทิ่มไว้ ดนไปมันสิหายเอง ห้องให้มันสวงเจ็บให้มันจบจบเอาน้ำตาที่ไหล ล้างลบเขาออกจากใจ เหยียบมันใส่ดินอดีตที่คอยทำลายหัวใจความเจ็บปวดที่เขาทิ่มไว้ดนไปมันสิหายเองความเจ็บปวดที่เขาทิ่มไว้ดนไปมันสิหาย เอง ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผมพี่น้องทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านและ อยู่ ในสตูไหมวะ
สระว่ายน้ำนี่แหละ
อยู่ในสระว่ายน้ำของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับวันนี้โอ้ วันนี้ก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขับรถมา
ครับ ใช่เป็นการเปิดตัวใช่ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้
ใช่ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
เอ้าว่าไหม
ว่าจริงๆพวกเราก็ขอบคุณไปแล้วแหละก่อนที่จะร้องเพลงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ พรุ่งนี้ครับ
วันพรุ่งนี้ยังมีอีก
ใช่
พรุ่งนี้จะมากกว่านี้อีก
พรุ่งนี้อาจจะต้อง มาแล้วชุดบิกินี่กับนุกธนดลเนี่ย
ไป
ผมบอกไปแล้วไงผมประกาศไปแล้ว
จะมา ว่าแมนแท้ๆ พรุ่งนี้เป็นผู้ชาย
ใช่
แล้วคุณดูสภาพผู้ชายแต่ละคนที่ถ่ายคุณน้อยแขนซ้ำขาผมสองขาสองข้างคุณนะ
โอ้
แล้วผมไปใส่มันไม่เหมือน
เอาก็ลองไปดูเดี๋ยวให้พี่เขาใส่เป็นเพื่อนสองคนนะ
รู้สึกว่าจะได้ใส่จริงๆแน่นอนพรุ่งนี้
ยังไงก็ฝากไลฟ์สดวันที่ 4 ของเราด้วยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกับ
ใช่
แฟนมิทติ้งคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ของพวกเรานะครับนุกและปายแล้วพรุ่งนี้มีศิลปินรับเชิญคือพี่เต๋า
พี่เต๋าภูสินเหรอ
ไม่ใช่นะ
ติโต ขอบคุณมากพี่แจ็คกี้
ขอบคุณครับส่วนสำหรับวันนี้นุกและปายขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ
สำหรับวันนี้ครับนุกและปายและพี่วงฮีทอยแล้วก็ทีมงานบ้านสิงห์นะครับทีมงานเสียแปงและก็พี่หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ